สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เวียกบ่การงานบ่สร้าง ตื่นขึ้นมากะพ้อพาข้าวโลด
ดีแล้ว ลูกเต้าหาให้กินเด้
โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะหนูไปส่องรถพอแล้วหนูหูแล้วว่าพอสิตื่นในเหตุแล้วมาจะโดนแล้ว
โอ้ยนอนตั้งแต่ตี
ขยับ
3 พู้นเดะ
ขยับตัวหน่อยหนึ่งเลยว่าเดี๋ยวเจ้าหน่อยแล้วก็ตื่นได้
ตื่นแต่ตี 3โอ้นอนแต่ตี 3
พอตื่นตีสาม
จนฮอด เดี๋ยว 8 โมงครึ่งแหม
8 โมง
โอ้ ป๋อมแป๋มมันได้มาลัยคูเปอร์มันบ่ทันตื่นอยู่
อ๋อ คือว่าจะ
เอ้ามาลัยคูเปอร์เป็นหมื่นพู้นแหม
เอาสิ
มันสิไปเลี้ยงข้าวต้มมื้อคืนบ่ไปเด้อง่วงนอน นอนก่อน
มาได้กี่ตัว
พ่อเงาะไปไสวะตื่นแล้วบ่
เลี้ยงหาเลี้ยงหมาเขาหน้าวะ
โอ้ย
เดี๋ยวจักบาทนะ10,000
เลี้ยงแปดตัวก็บ่ได้ดอกเรา
เอาสิ เลี้ยงเจ้าของก็มันบ่ยังไม่คุ้มอยู่
เอาเจ้าของมันกุ้มก่อน หมอชิตพี่น้องหมอชิต อืม เอาเจ้าคือเป่าให้เป็น
หือ
ถ้าเจ้าคือเป่าเป็นติ
ผมมาสมัครก่อแซกเดะ พ่อใหญ่โจให้เล่นคีย์บอร์ด
ก็ว่าอยู่เอ้า
อาชีพเก่า แต่เก่าเคียงเป่าเล่นเป็นเบิดเดะ
ทุกมื้อเด้
ลืมหมดแล้ว เปลี่ยนเล่นแนวเล่นหลายก็ดาย สมองเบลอเบิด
จตุจักรจะไปหยัง เอาน้ำมากินนะ จตุจักร
แต่จะมีหมามีแมวขาย
ไปปูสาดไปอะ
โอ้ ท่าต้มยำก่อน
ปูสาดไปแต่ตี 2เอ้า มื้ออื่นบ่ กลับบ้านน่ะ ลากี่วัน 3 มื้อป๊าด
ตามนี้
ที่แรกก็ว่าสิบ่กลับเด้เพราะว่าเขาเจ้าโทรนำว่าซั่น
อืม
ย้านบ่กลับ ก็เลยว่ามามื้อเผาก็ได้ว่าซั่น
อืม เผามื้อใด
เผามื้ออื่น
เป็นญาติบ่รึเป็นหยัง
เป็นป่า
อืม
เพื่อแล้วคุกเขา ลองเก็บดูย่ำเจ้าอะ
น้องเบียร์จะลางาน3 วันครับ ไปเผาญาติ ป้านะครับ
อีสาน
เจอกันอีกทีที่
ปราจีนบุรี
7 ธันวาใช่ไหม
นั่น เฮ้ยมันเร็วอยู่ตอน
อ๋อคืออย่าว่าคือบ่มีเน็ตเถาะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันตื่นมาแล้วก็กินโลด กินแล้วก็สิ
มันอาจจะมีอยู่พอแต่ว่ามันประมวลผลจากเออยังก่อนนะเตรียม
กิน กินแล้วก็สิอาบน้ำ
เออชุดไก่แบบอุ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปตลาดจตุจักร
เออ เบิ่งเด้อไปแล้วสิได้อิหยังมา
ย่าง ย่างเอา
พาไปเบิ่งหมามักหมาอยู่นี่จับอยู่บ่เซาอยู่เนาะเอาไปตลาด
เอาตีมีมาบ่
อืม
เดี๋ยวอาบน้ำพร้อมกัน
หมามันต้นไม้อะ
อาบน้ำ
พอทำนะ
มันเกี่ยวหยังกับอาบน้ำพร้อมกัน
เจ้าเริ่มหนาแบบ อย่างว่า
จะได้แมว
เอาบอก ไปเสียไหมอยากไปเสีย
อืม
แต่ว่ายันมันตื่นแบบว่าพระอินทร์ห่องไฟฮ่าฮ่าฮ่าแล้วแลนนั่นสิไหม หนูอย่าน้ำหาบ่พอ
ใครอยู่ดอกมื้อนี้อั่น มื้อแลงก็ คอนเสิร์ตอั่นรับเชิญศิลปินรับเชิญจินตลา ปะทะอุ๋งอิ๋ง
อืม
เพลงหยังน้อคือวันนี้รู้จักอยู่เลยเนี่ย
เตางอย
แต่เพลงใหม่มาแล้ว เพลงใหม่ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์รอ
เพลงหยัง เพลงไผ
นี่ละอุ๋งอิ๋งร้องกับ จินตลานี่ล่ะเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์ยามแลงเช้า บ่บอกเพลงหยัง
เพลงใหม่ไผ
เพลงใหม่ของเราล่ะ
ผู้มนุษย์ล่มบ่
ทำไมต้องเดินไป
ก็บ่จมให้กับเจ้าเนี่ยตื่นเต้นแล้วแม่นบ่
มาพี่น้อง
เอ้า
พี่เก็บได้ผมสั่นเลยเหรอ
เปลี่ยนลุคเลย
เปลี่ยนลุคไปได้แล้ว
เห็นแนวใหม่เลย โอ้ยนี่ยังว่าได้ฮอดแฮ่งสิฮอดปีใหม่นี่แฮ่งสิจังเนาะ
เป็นหยัง
สิเหลืออยู่หว่าง ห้า
มาแล้ว
อิหยัง
เดี๋ยว
ได้ทิปบ่เมื่อคืนนี่ทิปหมานบ่
บ่ค่อยปานใด
บ่
จ้า จ้า
โอ้
นั่นเนี่ย สวยหลายเขาเจ้าจื้อหน้าบ่ได้
ปาดโธ่ อาบน้ำไปเวียนนี่
ยัง มันตื่นคือกัน
อ่ะพี่น้อง พี่น้องคน ต่อไปนี้3 มื้อสิบ่พ้อน้องเบียร์เด้อพี่น้อง3 มื้อพ้อกันอยู่พู้น
เอา
กบินทร์บุรีวันที่7 ธันวา
ที่ว่าได้ไปเล่นอยู่หม้องเก่า กบินบ้านโคก
อืม
มีนบุรีไหมเอ้ยปราจีนบุรี
เอากับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนแหมเอา
อืม
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ที่มันบกพร่องให้
เอาบ่
นี่หนังสือได้หลาย
สม ก็มาเฮ็ดสม
นั่นบ่
ร้านแล้วอยากกิน
อยากกินแบบสดๆร้อนๆยามมื้อเช้า
อืม
มันสิได้แบบ อืม
ยังคือ
กินตำบักหุ่งซะเด้อตอนนี้ ปัญหาแต่แนวมันบ่มีกิน แบบสุดยอดเลย เขาเจ้ากำลังเอา ผลิตมาส่ง โอ้คือดีดีเตอร์คือ
เล็บหยังลิปสติกบ่
<laughs> มึงเขาดิ
เอาแม่
เนี่ยมันมีเขา
คนเบิ่งคลิปเราบ่ธนดลซุมื้อนี้ ธนดล
ครับ
พี่น้องเขาเบิ่งคลิปบ่ซุมื้อนี้
บ่
คือกัน
คือบ่ ไป
ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม